สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด สี่ กับ เจ็ด เราจับ แปด กับ เจ็ด ให้เด้อ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด ห้า แปด สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดเจ็ดแปดสี่ห้าห้าสี่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่ายหนึ่งกับสี่สองกับห้าหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเก้าสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้า หนึ่งสี่สองหนึ่งสองเก้าศูนย์สองห้าสองสี่สองห้าหนึ่ง จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งสองห้าห้าสองสี่ห้าห้าสี่ หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อทั้งสองแนวทางเนี่ย ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อลุ้น วี ไอ พี เช้าบ่ายเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ